เอ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันใส่เสื้ออะไรเนี่ย นิ่งๆดิ กูจะตอกดากมึง
หมดตัวและใจยอมยกให้เธอเป็นจอมขวัญ
<laughs> อย่ามองหน้าเราแบบนั้น อย่านะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมผีนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าผีอะไร เราก็แค่ทำอาหารให้เขานะครับ มันเหมือนกับเป็นร้านสะดวกซื้อริมทางอะไรเงี้ย แต่เรามากันหลายคนไง มาคนเดียวผมก็กลัวไง เออโอ้โห หน้าเขียวมาเลยเธอ เอาไก่มาใส่ปุ๊บ โรยผัก โอเค เพื่อนโรยผักแล้ว ม้วน โอ้ เป็นแท่ง สุดยอดเลย โอเค เรียบร้อยนะครับ ไม่ยากงานไม่ยากนะครับ ผมไม่ต้องทำอะไรให้เพื่อนทำไปแล้วกัน อุ้ยเจ้าโอ้ ใช่ เจ้าของร้านตอนแรกเขาบอกว่าไฟจะดับเป็นครั้งคราวนะครับ ไม่มีอะไรก็ดับแป๊บเดียว เราจะต้องเปิดไปซ่อมมันใช่ไหม อะไรวะเนี่ย missing ใครเห็นเธอบ้าง โปรดช่วยด้วย ประกาศคนหายนะครับผม โอเค ผมก็แค่กดตัว E ค้างเอาไว้นะครับ เพื่อซ่อมไฟ ไม่ยากไม่ยากแต่ผมออกคนเดียวเลยเหรอเนี่ย น่ากลัวเหมือนกันนะ
อาจารย์
อุ้ย อะไรอะเมื่อกี้เห็นกันหรือเปล่า พวกเธอ คุณลูกค้าเห็นไหมเมื่อกี้ตัวมันขาวๆยาวๆอะมันจะกดกระดิ่งเล่นทำไมนี่ เอาไก่กับมะเขือเทศจ้า เอ้าผิดอัน ลูกค้าไม่ใช่ไม่ได้สั่งอันนี้ มาลูกค้าคนต่อไปค่ะ โอ้โอ้ไฟดับแล้วอะเราไม่ทำนะรอบนี้แต่เราไปเป็นเพื่อนไปไปไปกันหลายๆคน ไม่มีใครทำอะไรนายได้ เรายืนข้างหลัง ซ่อมไปซ่อมไป เฮ้ย คนลอยได้ อะไรอะเขาให้ใบปลิวมาอันนึงแล้วก็บอกว่าให้ค้นหาแล้วก็โทรหาเขาแต่ว่าคนลอยได้ เฮ้ย นั่นใคร ใครอะเฮ้ย โดนแล้วผมว่าเราโดนแล้ว นาย นายเห็นป่ะ นายเห็นป่ะยืนอยู่นั่นอะเสียงอะไรอะนาย เสียงอะไร อุ้ย คุณ คุณไปโดนอะไรมา <laughs> ฮะ สีเปื้อนหน้าเหรอครับผม โอเคโอเคโอเค ไก่ผมจำได้ผมจำได้ ไก่ผักกาดหอมไม่ใช่ จะเอามะเขือเทศไปใส่ทำไมเล่า นั่นไงไฟดับเลย สองอันใช่ปะน่าจะเหมือนเดิมนะ
สวัสดีครับ
ไปเปิดไฟ
คนที่ไหนคนจังหวัดอะไรพวกท่านเนี่ย
ไปเปิดไฟ ไปเปิดไฟ
จัดมาดิ
เปิดประตูเปิดไม่ได้
<laughs>
เปิดฟ้า อ้าวเขาบอกว่าที่เราตุยเพราะว่าเราทำอาหารผิดนะครับเพื่อนเสิร์ฟเมนูผิดก็เลยตุยบ้าจริง เฮ้อ